สวัสดีค่ะ Teacher มัญธญานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องสมบัติของวัสดุรอบตัวเราค่ะ Conversation ของเราในวันนี้นะคะ หัดพูดและออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ
About myself. My name is. My nickname is. I am years old. I love my parents. I love my family. I study at Sarasas School in grade slash. I can speak some English. I like to draw pictures. I like to sing. My favorite food is. My favorite color is. I like to watch TV before going to bed. I go to bed at 8 o'clock at night.
เข้าสู่ช่วง Sharpen the Brain ค่ะ ก็จะมาลับสมองนักเรียนทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ โดยให้นักเรียนจำแนกกลุ่มของสัตว์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ teacher ขอยกตัวอย่างเช่น ถ้า teacher บอกไก่ ก็ให้นักเรียนตอบว่าไก่นั้นน่ะจัดว่าอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกลุ่มใด เช่น ไก่ใช่ไหมคะ ไก่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ปีกอย่างเงี้ยค่ะ พอจะทำได้ใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ number one ค้างคาวค่ะ อยู่ในกลุ่มใดคะ ถ้านักเรียนทราบแล้ว เขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ Number two นกเขาค่ะ นกเขา อยู่ในกลุ่มใดคะ Next number three หมึกกระดองค่ะ หมึกกระดองจัดว่าอยู่ในกลุ่มใดค่ะ Next number four อึ่งอ่างค่ะ อึ่งอ่างจัดว่าอยู่ในกลุ่มของสัตว์ชนิดใดเอ่ย Number five พยาธิเส้นด้ายค่ะ พยาธิเส้นด้าย Next number six ปลาดุกค่ะ ถ้านักเรียนทราบแล้วเขียนคำตอบลงในสมุดได้เลยค่ะ เรามาเฉลยลับสมองไปพร้อมๆกันค่ะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อม Number one ค้างคาว ค้างคาวจัดว่าเป็นสัตว์อยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ Number two นกเขา อยู่ในกลุ่มสัตว์ปีกค่ะ Number three หมึกกระดอง อยู่ในกลุ่มหอยและหมึกค่ะ Number four อึ่งอ่าง อยู่ในกลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ Number 5 พยาธิเส้นด้าย อยู่ในกลุ่มของพยาธิและหนอนตัวกลมค่ะ Number 6 ปลาดุก เคยกินใช่ไหมคะ อยู่ในกลุ่มของปลาค่ะ Easy easy กันใช่ไหมคะ ถูกทุกข้อเลยเหรอ เก่งมาก very good ค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุค่ะ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เราใช้อยู่ทุกวันนั้นล้วนเกิดขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่าวัสดุ ความหมายของคำว่าวัสดุคือ สิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์เพื่อสิ่งต่างๆ แล้วจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนกล่ะคะ เราก็จะใช้แหล่งที่มาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกวัสดุนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนวัสดุนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะได้แก่วัสดุที่ได้จากธรรมชาติค่ะ และวัสดุสังเคราะห์นะคะ เดี๋ยว teacher จะพูดถึงวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติก่อนเนาะ วัสดุที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ วัสดุจากธรรมชาติที่ได้จากสิ่งมีชีวิต และวัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ วัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งมีชีวิตก็ได้แก่ ไม้ ขนสัตว์ เปลือกหอย ใยไหม ใยสับปะรดเป็นต้นค่ะ วัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่ ดิน หิน กรวด ทรายค่ะ ส่วนวัสดุที่เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ ก็จะได้แก่ พลาสติก โฟมค่ะ รอบๆตัวเรามีวัสดุต่างๆมากมายค่ะ ใช้ประโยชน์แตกต่างกัน มีที่มาแตกต่างกัน รวมไปถึงมีสมบัติแตกต่างกัน สมบัติของวัสดุ แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ และการใช้ประโยชน์ของวัสดุค่ะ Teacher ก็จะมายกตัวอย่างวัสดุที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ นักเรียนก็จะพบเห็นอยู่บ่อยๆ เช่น รองเท้า ชามกระเบื้องค่ะ ผ้าขนหนู ช้อนส้อม หนังยาง ลวดทองแดงค่ะ ที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ที่เป็นวัสดุรอบๆตัวของนักเรียน สังเกตให้ดีนะคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดนั้น มีความแตกต่างกัน มีสมบัติที่แตกต่างกันค่ะ เช่น สมบัติทางกายภาพของวัสดุค่ะ คืออะไร คือสมบัติของสารที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอกค่ะ เช่น สี สถานะ ความแข็ง เป็นต้นค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ ก็จะแบ่งออกเป็น ความยืดหยุ่นของวัสดุ ความแข็งของวัสดุ การนำความร้อนของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุ รวมไปถึงความเหนียวและความหนาของวัสดุด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับสมบัติแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือความแข็งของวัสดุค่ะ คืออะไร คือความทนทานต่อการตัดและการขูดขีดของวัสดุนั่นเองเมื่อนำวัสดุชนิดหนึ่ง ขีดบนวัสดุอีกชนิดหนึ่ง ถ้าวัสดุที่ถูกขีดเกิดรอยขึ้น แสดงว่าวัสดุชนิดนั้นมีความแข็งน้อยกว่าวัสดุที่ใช้ขีดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตะปู ขูดบนขวดพลาสติกนั่นเอง ตะปูที่ขูดบนขวดพลาสติกจะทำให้พลาสติกนั้นเป็นรอย หมายความว่า พลาสติกนั้นมีความแข็งน้อยกว่าตะปูนั่นเองค่ะ ถ้าวัสดุที่ถูกขีดไม่เกิดรอยล่ะคะ แสดงว่าวัสดุนั้นมีความแข็งมากกว่าวัสดุที่ใช้ขีดค่ะ เช่น พลอยขูดบนกระจกค่ะ นั่นหมายความว่าพลอยมีความแข็งมากกว่ากระจกนั่นเองค่ะ เพื่อให้เกิดความสอดคล้อง เรามาทำการทดลองดีกว่าค่ะ
ตอนความแข็งของวัสดุทดสอบได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม วัสดุแต่ละแผ่นมีขนาดและความหนาเท่าๆกัน อลูมิเนียม กระจก เหล็ก พลาสติก และไม้ วัสดุชนิดใดแข็งกว่ากัน เลือกวัสดุมาหนึ่งชนิด จากนั้นเริ่มทดสอบความแข็งของวัสดุ โดยนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นกระจก แล้วให้สังเกตโดยใช้มือลูบว่ามีรอยหรือไม่ จากนั้นนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นเหล็ก แผ่นพลาสติก และแผ่นไม้ตามลำดับ โดยแต่ละครั้งจะต้องขีดด้วยแรงที่เท่ากันที่รอยเดิม จำนวนครั้งที่ขีดเท่ากัน สังเกตการเกิดรอยบนแผ่นวัสดุที่ถูกขีด และบันทึกผล โดยทำเครื่องหมายถูกถ้าเกิดรอย ทำเครื่องหมายกากบาทถ้าไม่เกิดรอย และขีดถ้าไม่ได้ทดสอบ ทำการทดสอบซ้ำโดยขีดด้วยวัสดุอื่นๆที่เหลือ จะได้ผลดังตาราง กระจกมีความแข็งมากกว่าอลูมิเนียม สังเกตได้จากเมื่อนำกระจกขีดอลูมิเนียม อลูมิเนียมเกิดรอย แต่เมื่อใช้อลูมิเนียมขีดกระจก กระจกไม่เกิดรอย
เป็นอย่างไรบ้างคะ จากที่ดูวิดีโอไปเมื่อตะกี้นี้ ก็จะสรุปได้ว่า กระจกนั้นมีความแข็งมากกว่าอลูมิเนียมใช่ไหมคะ เพราะว่า เมื่อกระจกไปขูดนะคะ ที่อลูมิเนียม อลูมิเนียมก็เกิดรอยนั่นเองนะคะ แต่ว่าเอาอลูมิเนียมนั้นมาขูดที่กระจก กลับกลายว่า วัสดุที่เป็นกระจกไม่เกิดรอย เราจึงสรุปได้ว่ากระจกนั้นน่ะมีความแข็งมากกว่าอลูมิเนียมนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 4.1 หน้า 70 นั่นเองค่ะ ดู Activity 4.1 page 70 เปิดหนังสือเลยค่ะนักเรียน Open your book เปิดหนังสือหรือยังคะ หน้านี้ค่ะ กิจกรรมที่ 4.1 ความแข็งของวัสดุค่ะ นักเรียนก็เตรียมอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่บ้านนะ อะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็มีแก้ว หิน ไม้ แล้วก็เหล็กที่เป็นโลหะ อะไรก็ได้ค่ะ อย่างละ 1 ชิ้น แล้วก็มีตะปูด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ มาดูที่หน้า 71 กันนะคะ เห็นไหมคะ เปิดหนังสือแล้วใช่ไหม พลาสติกง่ายๆ เช่น ขวดก็ได้ค่ะ ในตัวอย่างของสิ่งที่ทำมาจากวัสดุต่างๆ ที่มีความแข็งนะคะ ถ้าเป็นพลาสติกก็ใช้เป็นขวดพลาสติกก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นแก้วก็เป็นแก้วน้ำที่เราใช้ ดื่มก็ได้ค่ะนักเรียน หินก็จะได้แก่ครกหินนะคะ หรือว่าหินตามพื้นถนนก็ได้ค่ะ ไม้อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็โลหะ โลหะนี้เป็นอลูมิเนียมหรือ อะไรก็ได้ที่ อยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ เราก็หยิบมาใช้ก็ได้ค่ะ วิธีทำนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ เราจะไม่แบ่งกลุ่มเพราะว่าเราทำกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะทำกิจกรรมด้วยตัวของเราเองคนเดียวในวันนี้เลยนะคะ ก็จะใช้ตะปูอะค่ะนะคะนำมาขูดกับสิ่งของต่างๆที่เราเตรียมมาไว้นะคะ ที่เป็นพลาสติก แก้ว หิน ไม้ และโลหะนั่นเองค่ะ โดยพยายามควบคุมแรงที่ใช้ให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวของสิ่งที่นำมาทดลองแล้วบันทึกผลค่ะ และบันทึกผลในตารางนี้นะคะนักเรียน ที่อยู่ในหน้า 71 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมา record result of activity ของเรานะคะ ก็คือเราก็จะมา บันทึกผลการทำกิจกรรมของเรานั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่านักเรียน พร้อมหรือยังคะ Are you ready? สิ่งของที่นำมานะคะ วันนี้ก็คือขวดพลาสติก แก้ว ครกหิน ทัพพีไม้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดเหล็กใช่ไหมคะ มาดูที่ช่องวัสดุนะคะ ขวดพลาสติกนะคะก็คือพลาสติกนั่นเองนะคะวัสดุที่ใช้ก็คือพลาสติก แก้วนะคะวัสดุที่ใช้ก็คือแก้ว ครกหินนะคะวัสดุที่ใช้ก็คือหิน ทัพพีไม้วัสดุที่ใช้ก็คือไม้นะคะ ไม้บรรทัดเหล็กนะคะ วัสดุที่ใช้ก็คือโลหะนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะที่พบบนพื้นผิวที่นักเรียนได้ใช้ตะปูนะคะขูดกับวัสดุที่นำมาทดลองในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ผลที่ได้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่พบบนพื้นผิวนะคะเมื่อตะปูนะคะขูดไปที่พลาสติกก็จะพบรอยขูดนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนำตะปูไปขูดที่แก้วนะคะจะไม่พบรอยขูดใช่ไหมคะ แล้วนำตะปูไปขูดที่หิน ปรากฏว่า พบรอยขูดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเรานำตะปูไปขูดที่ไม้ปรากฏว่า พบรอยขูดและสุดท้ายนะคะ เรานำตะปูไปขูดกับโลหะหรือว่าไม้บรรทัดเหล็กของเราปรากฏว่าไม่พบรอยขูดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำแก้วนะคะมาขูดที่โลหะเราก็จะพบรอยขูดนั่นเองค่ะนักเรียน เราก็จะมา สรุปผลการทำกิจกรรมของเรานั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกัน วัสดุที่ไม่พบรอยขูดบนพื้นผิวได้แก่แก้วและเหล็กค่ะ แสดงว่า วัสดุนั้นมีความแข็งเท่ากับตะปูนั่นเอง ส่วนวัสดุที่พบรอยขูดบนพื้นผิวได้แก่ พลาสติก หิน และไม้ แสดงว่าวัสดุนั้นมีความแข็งน้อยกว่าตะปูนั่นเองค่ะ เข้าสู่ช่วง Summary of Content ค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุก็หมายถึงสมบัติของสารที่สามารถสังเกตได้จากลักษณะภายนอก เช่น สี สถานะ ความแข็ง เป็นต้นนะจ๊ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุก็จะได้แก่ความยืดหยุ่นของวัสดุ ความแข็งของวัสดุ การนำความร้อนของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุ รวมไปถึงความเหนียวและความหนาของวัสดุด้วยค่ะ เราจะมาพูดถึงความแข็งของวัสดุก่อนนะคะ ก่อนที่จะพูดถึงคุณสมบัติอื่นๆของวัสดุ คุณสมบัติแรกก็คือความแข็งของวัสดุคืออะไร คือความทนทานต่อการตัดและการขูดขีดของวัสดุนะคะ วันนี้ทีเชอร์ก็ขอเฉลย Exercise ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะคำถามแรกที่เชอร์ถามไปในครั้งก่อนนะคะ ก็คือการปฏิสนธิของพืชดอกมี 2 ขั้นตอนด้วยกันก็คือ 1 เลยนะคะ ก็คือการถ่ายละอองเรณูค่ะ เมื่อถ่ายละอองเรณูเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ Exercise 2 นะคะ หลังจากปฏิสนธิส่วนประกอบอื่นๆของดอกจะมีลักษณะอย่างไร ต้องขออธิบายว่านักเรียนผิดข้อนี้กันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งดอกเนี่ยจะมีส่วนประกอบทั้งหมด 4 ส่วนนะคะ หลักๆเลยก็คือมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน ก็จะได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมียค่ะ ฉะนั้นนะคะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิระหว่างเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียแล้ว กลีบเลี้ยง กลีบดอกก็จะแห้งเหี่ยวและหลุดร่วงไปนั่นเองค่ะ Exercise 3 นะคะ เขียนขั้นตอนการถ่ายละอองเรณูจากภาพให้ถูกต้อง ภาพแรกก็คือละอองเรณูนั่นเองค่ะ ภาพที่2ก็คือเป็นการถ่ายละอองเรณูค่ะ ซึ่งเป็นการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันนั่นเอง และภาพที่3ก็คือการปฏิสนธิค่ะ ซึ่งละอองเรณูก็จะงอกหลอดเข้าไปนะคะ ทำการปฏิสนธิในรังไข่นั่นเอง ข้อสุดท้าย exercise 4 นะคะ หลังจาก เกิดการปฏิสนธิแล้วรังไข่ค่ะและออวุล จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะรังไข่ก็จะเจริญกลายมาเป็นผลนั่นเองนะคะส่วนออวุลนะคะก็จะเจริญกลายไปเป็นเมล็ดของผลไม้ชนิดนั้นนั่นเองค่ะ ค่ะเนื้อหาของรายวิชาวิทยาศาสตร์ก็จะ มีความหลากหลายแล้วก็มีเนื้อหาเยอะนะคะดังนั้นก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ เปิดดูย้อนดูหลายๆครั้งนะคะเพื่อทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่เรียนวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังค่ะ สวัสดีค่ะ